โอ้โห ไอ้หนูอยู่กับยายเหรอ ไอ้หนูอยู่ดูแลยายเหรอลูก โอ้โห ป้าไม่อยู่ หนูอยู่กับยายเหรอ โอ้โห ยายสนป่ะลูก หืม ยายสนป่ะ ฮะ ฮะ เนี่ย ยายสนป่ะ อยู่เป็นเพื่อนยาย เออ เรา
นอนเฉย
นอนเฉยใช่ไหม เออ มันอ้อนไหมเล่า
ไม่ร้องไม่อะไร มันก็นอนมันเนี่ย
ฉันสั่งมันไว้อะ
มาเห่าอยู่บล็อก
เหรอ
มันอะไร
ฉันสั่งมันไว้บอกว่า ปูนคอยดูแลยายนะ อย่าให้ยายค้นของเล่นนะ ฉันบอกกับมันไว้งั้นน่ะ เออ มันก็คอยดูป่ะเหรอ
มันก็นอนมันเฉยอยู่นะ
เหรอ แสดงว่ายายไม่ได้ค้นของเล่น
กูก็นอน กูอยู่นี่ มันก็นอนมันอยู่นั่นน่ะ
เหรอ เออ
แต่มันเห่าอะไรเล่นนี่ยังไง มันเห่ามาบล็อก
เหรอ
แล้วก็นิ่งไป
เออ ฉันสั่งมันไว้อะ บอกดูแลลูกดูแลยายนะ อย่าให้ยายค้นของเล่นนะ บอกมันไว้ <laughs> ยายค้นของเล่นมาลูก หืม บอกป้ามา โอ้โห ไอ้หนูนี่ใช้งานได้แล้วเนี่ย
ดีเนี่ย
ให้อยู่เป็นเพื่อนยายได้แล้วเนี่ย ใช่ไหม ให้หนูดูยาย ดูแลด่ายายได้แล้วเนี่ย ลูกชายป้าเนี่ยเก่งจริงๆ เลย ไอ้ลูกชายป้าเนี่ยเห็นไหม โอ้โห อยู่เป็นเพื่อนยายเหรอลูก อื้อหือ อื้อหือ ป้าไม่อยู่ให้อยู่กับยาย จองรถยายซะแล้ว โอ้โห <laughs> หนูชอบรถยายเลยเหรอลูก <laughs> โดนไอ้ปูนยึดรถแล้วนะยาย
ฮะ
ไอ้ปูนมันยึดรถยายเลย
ให้มัน
ให้มันเหรอ ยกให้มัน
ก็มันชอบนอนนะ ไม่เห็นไหมเล่า เช้าขึ้นมาโลอยู่เนี่ยนะ
เหรอ เออ เช้าขึ้นกระโดดอยู่นั่น เดี๋ยวนี้มันไม่เข้าไปนอนกับฉันแล้ว มันนอนอยู่กับยายตรงเนี้ย
เออ มันนอนอยู่ที่นี่รถเนี่ย
เหรอ เออ กลางคืนมันก็นอนเหรอ
เออ
เหรอ
มันนอนก็กูอะไรแล้ว ไม่ได้นอน มันไม่ได้นอนกับมึงเหรอ
เฮ้อ
ก็กูมันก็ไม่นอน ก็นอนบนรถอยู่เนี่ย
เหรอ อ้าว เออ ก็ให้มันนอน มันไม่ไปนอนห้องนู้นแล้วอะ มันจะนอนห้องนี้ ฉันก็นึกว่ามันนอน
นอนอยู่บนรถเนี่ย
เหรอ มันไม่ได้นอนที่นอนมันนะเหรอ
ที่นอนมันตรงไหนอะ
กระปูที่นอนไว้ให้มันตรงเนี้ย
ไม่ได้นอน มันนอนบนรถ
เหรอ เออ โอ้โห มันยึดรถยายแล้วนะ
เออ
เออ
แล้ววันหลังมันจะนอนไม่นอนไม่รู้นะ
เหรอ
เออ
ไอ้หนู ไอ้หนู โอ้โห ไม่ยอมลงรถเลยเหรอ โอ้โห จองรถยายซะอีแก้ว
ไอ้ที่มันเห่ามาบล็อกมันไม่รู้ว่ามันเห่าอะไร
<laughs>
บล็อกหนึ่ง
ฮะ มันเห่า มันเห่าด้วยเหรอ
เออ เห่าบล็อกหนึ่ง ไม่รู้มันเห่าอะไร
เหรอ มันเรียกยายใช่ไหม
หรืออะไรมันจะมานั่นมันก็กัดมันก็ไม่รู้
จะมากัดอะไร จะมากัดมันนะ มันนอนอยู่เนี่ย มันก็นอนเฝ้ายาย
บล็อกเดียวนะ
ฉันให้มันคอยดูแลยาย รู้ไหมเล่า
เออ นอนอยู่นี่
เหรอ เฉย เหรอ ถ้าสนนะมันเห่าเลยแหละปูนอะ
ถ้ากูได้ ที่กูได้ยิน